เจ็ด เรื่อง ความพยายามทำลายสงฆ์ กรรมที่ไม่ดีและไม่มีประโยชน์แก่ตน ทำกันได้ง่าย ส่วนกรรมที่ดี ทั้งมีประโยชน์แก่ตน ทำกันได้ยากอย่างยิ่ง เหมือน คนทั่วไปใช่ไหม ถ้าบอกทางนี้สบายสบายกับทางนี้เหนื่อย ลำบากต้องทำ คนจะไปพวกไหนบ้างกัน ไปพวกสบายใช่ไหม หรือเนี่ยนักปฏิบัติเนี่ยพอทำทำเสร็จเอ๊ะอยู่สบายสบายอยู่นิ่งๆอยู่แบบ ไม่ต้องทำอ่ะ พอไม่ทำแต่อยากได้ก็ต้องจำ อ้าวอย่างนี้จำยังไงเหมือนเดิมเอามือกระทบโต๊ะดู รู้สึกเย็นๆสบายๆเนี่ยใช่ไหม รู้สึกไหม สบายต้องทำอะไรไหม ไม่ต้องอ่ะแค่รู้แบบนี้อยากจะเอื่อยๆแบบเนี้ย แต่ถ้าบอกรักษาจิตไว้รักษาจิตไว้ไม่วิ่งไป ไม่ไปพัก อย่างนี้ยากกว่าละ ทีนี้เหมือนกันนักปฏิบัติใช่ไหมพอจิตสงบจะจำอยู่กับสงบแบบแช่ๆอยู่ตรงนี้แหละนิ่งๆอยู่ตรงนี้ นี่สบายกว่านี่ถ้าบอกรักษาจิตรักษาจิตอย่าไปดูมากอันนี้ยากกว่ายากยากกว่าละ อย่างนี้คือ อะไรที่สบายๆอ่ะ อะไรที่ไม่ขวนขวายเนี่ยอย่างนี้ทำง่าย ส่วนอะไรที่ต้องขวนขวายต้องทำบ่อยๆ อันนี้ทำยาก ก็ทำให้ถึงมี ความต่างว่าคนทำความเพียรมากแต่จะได้ผลคือจะตั้งสติได้เนี่ยน้อยเพราะเพียรไม่ค่อยจริง ไม่ค่อยจริงไม่ค่อยแท้หรอก ส่วนมากจะเพียรแบบได้แบบได้ พอรักษาจิตไปเอ๊ะได้ยังเมื่อไหร่จะได้ถูกหรือยัง จะเอาตรงได้มาใส่อยู่เรื่อยต้องการคำตอบคือได้อยู่เรื่อยก็ทำให้ตรงที่ทำจริงๆอ่ะน้อยแต่ตรงที่ไปคิดตรงที่ไปหวังตรงที่ไปหาล่ะด้วยความคิดเอาเองอ่ะอันนั้นน่ะมาก ที่ถ้าเกิดได้อ่ะได้แล้วบอกว่าได้แล้วแล้วติดอ่ะก็มากอีกที่จะได้ยิ่งขึ้นก็มีน้อย ดังนั้นคนตั้งสติได้ที่จะไปถึงสมาธิก็น้อยกว่า คนถึงสมาธิที่จะถึงปัญญาก็น้อยกว่า เพราะสิ่งนี้นั่นแหละ ความขยันเนี่ยทำยาก ความไม่ขยันเนี่ย ง่าย การสร้างการทำเนี่ย ยาก การไม่สร้างการไม่ทำ และอยู่กับตรงได้นี่แหละ อันนี้ง่าย ก็ทำให้คนทำความเพียรจริงๆอ่ะ มีน้อย หรือบางคนทำความเพียรจริงพอตั้งสติได้แล้วจะทำความเพียรต่ออันนี้น้อย จะแช่อยู่กับสติเนี่ยอันนี้มากกว่า หรือที่รอดจากสติขึ้นมาถึงสมาธิจิตตั้งมั่น แล้วจะเจริญสมาธิจริงๆไปสู่ปัญญาเนี่ยน้อย ที่จะแช่อยู่กับสมาธิตรงเนี้ยมากกว่า ก่อนที่จะเจริญตามระดับจึงน้อยลงไปเรื่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆ จากร้อยก็เหลือสิบจากสิบก็เหลือหนึ่งเป็นอย่างนี้อยู่เสมอ พระศาสดาประทับอยู่ในพระเวฬุวันทรงปรารภ การที่พระเทวทัต จะทำลายสงฆ์ มีเหตุว่า พระเทวทัตประสงค์จะทำลายสงฆ์ วันหนึ่งเมื่อเห็นท่านพระอานนท์เที่ยวบิณฑบาตอยู่ จึงบอกความประสงค์ของตนแก่พระอานนท์ พระอานนท์เถระ ฟังข่าวนั้นแล้วไปสู่สำนักของพระศาสดา ได้ทูลคำนี้กับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าพระเจ้าข้า เวลาเช้าข้าพระองค์ครองสบง ที่เวฬุวัน แล้ว ถือบาตรจีวรเข้าไปสู่กรุงราชคฤห์เพื่อบิณฑบาต พระเทวทัตได้เห็นข้าพระองค์เที่ยวบิณฑบาตอยู่ในกรุงราชคฤห์แล้ว ตาม เข้าไปหาข้าพระองค์แล้วกล่าวคำนี้ว่าท่านอานนท์ จำเดิมแต่วันนี้ ฉันจักทำอุโบสถและสังฆกรรมแยกจากพระผู้มีพระภาคเจ้า แยกจากภิกษุสงฆ์ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าวันนี้พระเทวทัตจักทำลายสงฆ์ เมื่อท่านพระอานนท์กราบทูลอย่างนี้แล้วพระศาสดาทรงเปล่งพระอุทาน ว่า เชิญอ่านอีกครั้งหนึ่ง กรรมที่ไม่ดีและไม่มีประโยชน์แก่ตน ทำกันได้ง่าย ส่วนกรรมที่ดีทั้งมีประโยชน์แก่ตน ทำกันได้ยากอย่างยิ่ง แล้วตรัสว่าดูก่อนอานนท์ ขึ้นชื่อว่ากรรม อันไม่เป็นประโยชน์แก่ตน ทำได้ง่าย กรรมอันเป็นประโยชน์แก่ตน ทำยาก อธิบายว่า กรรมเหล่าใดไม่ดีคือมีโทษและเป็นไปเพื่ออบาย กรรมนั้นชื่อว่าไม่เป็นประโยชน์แก่ตน กรรมเหล่านั้นทำง่าย ฝ่ายกรรมใดชื่อว่าเป็นประโยชน์แก่ตน คือ ดี ด้วยอรรถะความหมายว่าหาโทษมิได้ เป็นไปเพื่อสุคติ และเป็นไปเพื่อพระนิพพาน กรรมนั้น ทำยาก ราวกับทดน้ำ ในแม่น้ำคงคา อันไหลไปทางทิศตะวันออก ให้ไหลทวนกลับฉะนั้น ในการจบพระเทศนาชนเป็นอันมากได้บรรลุโลกุตระผลมีโสดาปัตติผลเป็นต้น อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ใช่ไหมพระพุทธเจ้า เสด็จอุบัติแล้วตรัสพระธรรมเทศนาอยู่ ว่าทางนี้ไปอบายทางนี้ไปสุคติทางนี้ไปนิพพานพอตัดเสร็จ คนที่มาฟังอ่ะฟังจบไปทำหรือเปล่า ทำก็มีไม่ทำก็มีทำอะไร ถ้าบอกว่านี่บาปนี่บุญนี่ทางไปนิพพาน พอฟังเสร็จ ทำอะไร บุญทำไหม ทำบาปทำไหม ทำก็มีไม่ทำก็มีใช่ไหม นิพพานล่ะ ไปไหม ไปก็มีไม่ไปก็มีแล้วบุญทำไหม ทำก็มีไม่ทำก็มีบาปทำไหม ทำก็มีไม่ทำก็มีเราไปนิพพานได้ไหม ได้ก็มีไม่ได้ก็มี แล้วที่ทำบาปใช่ไหมก็มีไม่ทำก็มีใครมากกว่ากัน ทำมากกว่า ไปนิพพานน่ะใช่ไหม ไปก็มีไม่ไปก็มีใครมากกว่ากัน ไม่ไป ไม่ไปนี่มากกว่าเป็นอย่างนี้นี่ขนาดได้ฟังแล้วนะ ถ้าไม่ได้ฟังไม่ต้องกล่าวถึงเลย ถ้าไม่ได้ฟังเนี่ยไม่ต้องกล่าวถึงเลยว่าจะทำกรรมอะไร ก็กรรมไหนทำง่ายก็ทำอย่างนั้นนั่นแหละขนาดได้ฟังเนี่ยยังต้องทดน้ำแม่น้ำคงคากันเลย ก็คือจิตเนี่ยเหมือนแม่น้ำนี่แหละ กิเลสนี่แหละ พาจิตไปให้ตกต่ำ ก็ต้องกั้นน่ะใช่ไหม กั้นด้วยสตินั่นแหละหยุดนั่นแหละทดน้ำกลับนั่นแหละด้วยปัญญานั่นแหละจึงจะพ้น ถ้ากั้นไม่ได้ทดกลับไม่ได้ก็ไหลไปตามกิเลส ในที่สุดแม้ฟังธรรมะแล้วฟังธรรมะแล้วก็ยังไปอบายอีก เพราะเรี่ยวแรงนี่แหละของศีลของสมาธิของปัญญานี่แหละ ถ้าจริงแล้วก็ชนะกิเลส แต่คนนั้นน่ะต้องจริงก่อนต้องมีความเพียรก่อน ตนต้องเป็นที่พึ่งแก่ตนก่อนต้องรักษาจิตก่อนแล้วธรรมะจะมาช่วยทีหลังตอนถึงปัญญา คนนั้นต้องช่วยตัวเองก่อน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนต้องสำรวมจิตต้องรักษาจิตก่อนไม่งั้นแล้วตกลงไป ธรรมะช่วยไม่ได้ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคือวิริยะ จะเห็นธรรมะคือปัญญาเมื่อนั้น ศีลด้วยปัญญาด้วยจะอยู่ด้วยกัน จะเป็นของไม่ยาก เพราะจะชนะกิเลสได้ แต่ก่อนหน้านั้นตนต้องเป็นที่พึ่งแก่ตนก่อน ต้องฝึกจิตก่อนต้องเอาชนะกิเลสก่อนต้องหยุดได้ต้องยั้งได้ พอตั้งสติได้จะมีที่พึ่ง จิตสงบมีความสุข ในที่สุดอ่ะพอฟังอ่ะใช่ไหมในหัวข้อนี้แหละ กรรมไม่ดีไม่เป็นประโยชน์ทำได้ง่ายอยู่ที่ตัวเราแล้ว ไม่ต้องมองใครหรอกว่าเป็นแบบนี้ ตัวเราเนี่ยมีจิตแบบนี้ กรรมที่ดีทั้งที่มีประโยชน์ทำได้ยากอยู่ที่เรานี่แหละ แม้จะรู้ธรรมะแล้วแม้จะรู้ การปฏิบัติแล้วแต่ก็ยังเผลอไผลไปโดยส่วนมาก ที่จะสำรวมจริงๆรักษาจิตจริงๆกลับน้อยกว่า อย่างนี้ก็ยังตรงอยู่ ทีนี้ถ้าเมื่อใดหมดเวลาของชาตินี้แล้วไปเกิดใหม่อ่ะ จะไปหาที่ไหน จะไปทำได้ยังไง เมื่อได้ฟังอยู่ฟังอยู่ยังจำได้ทุกวันทุกวัน ก็ยังเลือนไปเป็นส่วนมาก นี่คือความทุกข์นะของเรานะ ประตูอบายรอเราอยู่ ความทุกข์ของเราเราต้องขวนขวายด้วยตัวเรา ที่จะพ้นจากเส้นทางเหล่านี้